ในโหราศาสตร์ไทย วันพุธถือเป็นวันพิเศษไม่เหมือนวันอื่นๆ เพราะมีการแยกออกเป็น พุธกลางวัน และพุธกลางคืน ความเชื่อนี้สืบทอดมาจากตำราโบราณ ที่อธิบายถึงดาวพุธ ผู้มีสองบุคลิก คือด้านแห่งปัญญา ความรู้ ความคล่องแคล่ว และอีกด้านคือ ความลึกลับ เล่ห์เหลี่ยม และการพลิกแพลง โหราจารย์จึงใช้การแบ่งนี้ในการดูดวง ตั้งชื่อ และประกอบพิธีกรรม เพื่อสะท้อนพลังสองขั้วที่ดำเนินอยู่ในจักรวาลและชีวิตมนุษย์ ลักษณะของดาวพุธในโหราศาสตร์ไทย สองบุคลิกแห่งปัญญาและการสื่อสาร ดาวพุธหรือพระพุธถือเป็นดาวที่สำคัญและซับซ้อนที่สุดดวงหนึ่งในระบบโหราศาสตร์ไทย เพราะเป็นดาวคู่หรือเทพสองภาค ซึ่งมีพลังงานที่เป็นกลาง และมีความสามารถในการปรับตัวสูงสุด ภายใต้แนวคิดนี้ ดาวพุธจึงถูกแบ่งออกเป็นสองด้านหลักตามช่วงเวลาที่ได้รับอิทธิพลจากดวงอาทิตย์ คือด้านที่สว่าง กลางวัน และด้านที่มืดกลางคืน รากฐานของความเป็นดาวคู่ ดาวพุธเป็นสัญลักษณ์ของสติปัญญา การสื่อสาร และไหวพริบปฏิภาณ แต่ความใกล้ชิดกับดวงอาทิตย์ทำให้พลังของมันไม่คงที่เหมือนดาวดวงอื่น โหราจารย์โบราณจึงกำหนดให้เวลา สิบแปดนาฬิกาหรือ หกโมงเย็น เป็นเส้นแบ่งเขตอำนาจ เนื่องจากเป็นเวลาที่แสงสว่างของพระอาทิตย์ลับหายไป ทำให้พลังงานของดาวพุธเปลี่ยนจากด้านที่เปิดเผยไปสู่ด้านที่ซ่อนเร้น พุธกลางวัน เทพพุธ พุธกลางวัน หรือที่เรียกว่าเทพพุธ เป็นภาคที่ได้รับอิทธิพลจากความสว่างและเหตุผล เป็นพลังงานที่เน้นความบริสุทธิ์ของปัญญาและการเปิดเผย เน้นปัญญาและการเรียนรู้ สะท้อนถึงสติปัญญาที่เป็นระบบ ความรู้เชิงวิชาการ และความใฝ่รู้ที่มาพร้อมกับความถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ผู้ที่ได้รับอิทธิพลนี้มักมีเหตุผลและชอบการศึกษา การติดต่อและการเจรจาที่ตรงไปตรงมา เป็นพลังงานที่ส่งเสริมวาทศิลป์และการสื่อสารที่ชัดเจน ซื่อตรง น่าเชื่อถือ มักใช้ในการค้าขาย การทูตและการพูดที่สร้างความสัมพันธ์ที่ดี บุคลิก มักเป็นคนช่างพูด มีมนุษยสัมพันธ์ดี มีความสุขุมเฮาคอบ และมักประสบความสำเร็จในอาชีพที่ต้องใช้ความรู้ และการเจรจาต่อรองอย่างเปิดเผย พุธกลางคืน อสุนพุธ พุธกลางคืน หรือที่เรียกว่า อสุนพุธ ในบางตำราก็เชื่อมโยงกับดาวราหู เป็นภาคที่ได้รับอิทธิพลจากความมืดและวิถีทางที่ซ่อนเร้น เป็นพลังงานที่เน้นกลยุทธ์และการพลิกแพลง เน้นเล่ห์เหลี่ยมและกลยุทธ์ สะท้อนถึงความฉลาดแกมโกง เล่ห์เหลี่ยม ชั้นเชิง กลยุทธ์ที่ซับซ้อน และความสามารถในการซ่อนความรู้สึกหรือความคิดที่แท้จริง มักเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจที่ใช้การพลิกแพลงเพื่อเอาชนะ ความลึกลับและการปรับตัว ส่งเสริมความสนใจในความลี้ลับ วิชาอาคม หรือความรู้ที่ไม่เป็นที่เปิดเผยทั่วไป มีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว บางครั้งอาจดูเป็นคนสองบุคลิก หรือคาดเดาได้ยาก บุคลิกมักเป็นคนมีไหวพริบปฏิภาณสูง เป็นนักวางแผน เป็นคนทะเยอทะยาน และประสบความสำเร็จในอาชีพที่ต้องใช้กลเม็ดเด็ดพลาย การทำงานเบื้องหลัง หรือการรับมือกับความเสี่ยง เช่น นักการเมือง นักสืบ หรือนักธุรกิจที่มีความคล่องตัวสูง การแบ่งแยกนี้ทำให้โหราศาสตร์ไทย สามารถอธิบายสเปกตรัมของปัญญาของมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์ ตั้งแต่ความรู้ที่โปร่งใส จนถึงกลยุทธ์ที่ลึกลับซับซ้อน และเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ผู้ที่เกิดวันพุธมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องระบุเวลาเกิด เพื่อผูกดวงชะตาให้แม่นยำที่สุด เพราะพื้นฐานอุปนิสัย และชุดอักษรที่ใช้ทำนาย ก็แตกต่างกันตามการแบ่งภาคของดาวพุธนี้
ที่มาทางโหราศาสตร์ของการแบ่งพุธกลางวันและพุธกลางคืน แนวคิดเรื่องการแบ่งดาวพุธออกเป็นสองภาค ตามช่วงเวลากลางวันและกลางคืนนั้น มีรากฐานฝังลึกอยู่ในคัมภีร์โหราศาสตร์ไทยโบราณ โดยเฉพาะในตำราพรหมชาติ และตำราทักษาพยากรณ์ ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของการพยากรณ์ชะตาบุคคล การแบ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากข้อกำหนดทางดาราศาสตร์ยุคใหม่ แต่มาจากความเชื่อเชิงสัญลักษณ์ และตำนานเทพเจ้าที่อธิบายถึงลักษณะและอำนาจของดาวพุธว่า เป็นเทพสองภาค หรือดาวคู่ จุดเปลี่ยน การลับฟ้าของพระอาทิตย์ หลักการสำคัญที่สุดในการแบ่งอำนาจดาวพุธคือเวลา สิบแปดนาฬิกา หรือ หกโมงเย็น ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า และอำนาจแห่งแสงสว่างสิ้นสุดลง ในมุมมองทางโหราศาสตร์ ถือว่าเมื่อดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดพลังงานหลัก และเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดเผยและความรู้แจ้งหมดอำนาจลง พลังงานของดาวพุธก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย โดยเปลี่ยนจากภาค เทพพุธ ที่เปิดเผย สว่าง และมีเหตุผล ไปสู่ภาค อสูรพุธ ที่ซ่องเร้น ลึกลับ และเน้นกลยุทธ์ เทพพุธ ผู้ทรงปัญญาแห่งแสงสว่าง ในภาคกลางวัน ก่อน สิบแปดนาฬิกา ดาวพุธคือเทพพุธ ซึ่งเป็นตัวแทนของเทพเจ้าผู้ทรงคุณธรรม และปัญญาที่ถูกเปิดเผย พลังงานในภาคนี้จึงเชื่อมโยงกับความซื่อตรงและความรู้ เป็นพลังงานที่นำมาซึ่งความสำเร็จจากการใช้สติปัญญาอย่างตรงไปตรงมา การเจรจาที่เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่าย และการศึกษาหาความรู้ที่เป็นระบบ การเชื่อมโยงกับสุภเคราะห์ เทพพุธจะทำงานร่วมกับดาวสุภเคราะห์ได้ดี ทำให้เกิดความเข้าใจในสรรพวิชาที่กระจ่างแจ้ง และทำให้ผู้ที่เกิดในช่วงนี้มีวาทศิลป์ที่น่าเชื่อถือ อสูรพุธ ผู้ทรงกลยุทธ์แห่งความลี้ลับ เมื่อก้าวเข้าสู่ภาคกลางคืน อำนาจของดาวพุธจะเปลี่ยนไปเป็นอสูรพุธ ซึ่งมีที่มาจากความเชื่อในตำนานที่เชื่อมโยงกับพลังงานฝ่ายอสูร หรือความสามารถในการปรับตัว และพลิกแพลงสถานการณ์ได้อย่างแนบเนียน ความมืดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความชั่วร้ายเสมอไป แต่หมายถึงพลังงานที่ซ่อนเร้น และไม่ถูกเปิดเผย เล่ห์เหลี่ยมและกลยุทธ์ อสูรพุธเน้นไปที่การใช้ความฉลาดในเชิงกลยุทธ์ วางแผนที่ซับซ้อน และการเจรจาที่เป็นความลับ ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ หรือผู้ที่ต้องทำงานที่ใช้ชั้นเชิงทางการเมือง ความลี้ลับและอาคม พลังงานในภาคนี้เชื่อมโยงกับวิชาไสยศาสตร์ ความเชื่อโชคลาง และการแสวงหาความรู้ที่ลึกลับ จึงมักจะถูกนำมาใช้ในพิธีกรรมที่ต้องการอำนาจที่ไม่เปิดเผย หรือพลังงานที่ช่วยในการพลิกแพลงสถานการณ์ที่ยากลำบาก ความสำคัญต่อทักษะพยากรณ์ การแบ่งภาคนี้ไม่ใช่แค่การจำแนกเชิงปรัชญาเท่านั้น แต่ส่งผลโดยตรงต่อการปฏิบัติงานของโหราจารย์ โดยเฉพาะในระบบทักษะพยากรณ์ เนื่องจากพุธกลางวันและพุธกลางคืน มีอักษรที่เป็นกาลกินี หรืออักษรต้องห้ามที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง นี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้การตั้งชื่อ หรือการผูกดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพุธมีความละเอียดอ่อนเป็นพิเศษ เพราะหากระบุเวลาเกิดผิดพลาด ก็จะทำให้การทำนายพื้นดวงชะตา และอุปนิสัยของบุคคลนั้นคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงอย่างสิ้นเชิง
การนำไปใช้เชิงปฏิบัติของการแบ่งพุธกลางวันและพุธกลางคืน การแบ่งดาวพุธออกเป็นพุธกลางวันเทพพุธ และพุธกลางคืนอสูรพุธ ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ถือเป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญ และละเอียดอ่อนที่สุดอย่างหนึ่ง ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการทำนาย และประกอบพิธีกรรมทางความเชื่อใน สาม ด้านหลัก หนึ่ง การตั้งชื่อและดูดวงชะตา ความแตกต่างของหลักทักษา ในวิชาโหราศาสตร์ไทย การตั้งชื่อและการพยากรณ์ชะตาบุคคล อาศัยระบบทักษา ซึ่งเป็นการกำหนดให้ตัวอักษรและสระทั้งหมด มีความสัมพันธ์กับดาวประจำวันเกิดในด้านต่างๆ เช่น บริวาร อายุ เดช สี มนตรี และที่สำคัญที่สุดคือ กาลกินี อัปมงคล เนื่องจากดาวพุธมีสองภาค จึงทำให้ชุดอักษรที่ใช้ในหลักทักษา มีการแยกชุดกันโดยสิ้นเชิง ซึ่งเป็นข้อแตกต่างที่สำคัญที่สุดในการนำไปใช้ พุธกลางวัน ก่อนหกโมงเย็น มีชุดอักษรที่กำหนดให้เป็นกาลกินีชุดหนึ่ง ซึ่งหากใช้อักษรเหล่านี้ในการตั้งชื่อ หรือใช้ในการทำนายทักษา จะถือว่าเป็นอัปมงคลอย่างยิ่ง พุธกลางคืน หลังหกโมงเย็น มีชุดอักษรที่กำหนดให้เป็นกาลกินี คนละชุดกับพุธกลางวัน อักษรชุดนี้จะถูกห้ามใช้ในการตั้งชื่อผู้ที่เกิดพุธกลางคืนโดยเด็ดขาด ความสำคัญในการตั้งชื่อ โหราจารย์ต้องสอบถามเวลาเกิดของผู้ที่มาให้ตั้งชื่ออย่างแม่นยำที่สุด เพราะหากระบุผิดพลาดแล้วนำอักษรกาลกินีของอีกภาคหนึ่งมาใช้ในการตั้งชื่อบุคคลนั้น ถือเป็นความผิดพลาดร้ายแรงทางโหราศาสตร์ ที่อาจส่งผลกระทบต่อชีวิตบุคคลนั้น ในเรื่องอุปสรรค ความติดขัด และโชคลาภตลอดชีวิต สอง ดวงชะตาเกิด พื้นดวงและอุปนิสัยที่แตกต่างกัน เมื่อผูกดวงชะตา หรือวางลัคนาแล้วพบว่าเจ้าของชะตาเกิดในวันพุธ โหราจารย์จะต้องดูเวลาเกิด เพื่อระบุว่าพลังงานหลักของเจ้าชะตา เป็นเทพพุธหรืออสูรพุธ เพราะพลังงานที่ได้รับในยามกำเนิด ส่งผลต่อพื้นดวงและอุปนิสัยโดยตรง ผู้ที่เกิดพุธกลางวัน พื้นดวงมักจะแสดงออกถึงความเป็นคนมีเหตุผล สติปัญญาดี มีวาทศิลป์ที่โปร่งใส ซื่อตรง และชอบการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มักประสบความสำเร็จในอาชีพที่ต้องใช้ความรู้ การสอน หรือการสื่อสารที่ชัดเจน ผู้ที่เกิดพุธกลางคืน พื้นดวงมักจะแสดงออกถึงความเป็นคน มีไหวพริบสูง มีชั้นเชิง กลยุทธ์ และสามารถพลิกแพลงสถานการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยม อุปนิสัยจะมีความลึกลับซับซ้อนกว่าพุธกลางวัน อาจเป็นคนที่ไม่เปิดเผยความคิดทั้งหมด และมักประสบความสำเร็จในงานที่ต้องใช้ความสามารถในการวางแผนและทำงานเบื้องหลัง ดังนั้น หากโหราจารย์ทำนายบุคลิกภาพ หรือแนวทางอาชีพของคนเกิดวันพุธ โดยไม่คำนึงถึงช่วงเวลาเกิด ก็อาจทำให้การทำนายคลาดเคลื่อน หรือไม่ตรงกับบุคลิกภาพที่แท้จริงของเจ้าชะตา สาม พิธีกรรมและไสยศาสตร์ การเลือกใช้พลังงานเสริม ในพิธีกรรมทางความเชื่อ การบวงสรวง และวิชาอาคม มักจะมีการกำหนดฤกษ์ยาม และวัตถุมงคลที่ต้องสอดคล้องกับพลังงานของดาวพุธทั้งสองภาค การใช้พลังงานพุธกลางวัน มักใช้ในพิธีที่ต้องการเสริมด้านปัญญา สติ การเรียนรู้ และความเป็นสิริมงคลที่เปิดเผย เช่น การปลุกเสกเครื่องรางที่เน้นด้านการสอบผ่าน การเจรจาค้าขาย หรือการขอพรด้านความสำเร็จที่มาจากความเพียรพยายาม
การใช้พลังงานพุธกลางคืน มักใช้ในพิธีที่ต้องการเสริมด้านความลี้ลับ วิชาอาคม โชคลาภที่มาอย่างรวดเร็ว การแก้เคล็ด หรือการสร้างวัตถุมงคลที่เน้นด้านเมตตามหานิยม เสน่ห์ หรือคงกระพันชาตรี เนื่องจากเชื่อว่า อสุรพุธเป็นพลังงานที่สามารถพลิกแพลงสถานการณ์ ได้ตามความปรารถนาของผู้อธิษฐาน การแบ่งพลังงานนี้จึงเป็นเครื่องมือที่สำคัญ ที่นักโหราศาสตร์ และผู้ประกอบพิธีกรรมใช้ เพื่อให้แน่ใจว่าการดำเนินการนั้นๆ สอดคล้องกับธรรมชาติของพลังงานดาวพุธในเวลานั้นอย่างแท้จริง
ความเชื่อเชิงสัญลักษณ์ สองขั้วแห่งดาวพุธในมิติของมนุษย์ การที่โหราศาสตร์ไทยแบ่งวันพุธออกเป็นสองภาคคือ พุธกลางวัน เทพพุธ และพุธกลางคืน อสุรพุธนั้น สะท้อนถึงความเชื่อเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับธรรมชาติของสติปัญญาและการสื่อสารในตัวมนุษย์ โดยดาวพุธเป็นตัวแทนของการปรับตัวและพลิกแพลงที่แสดงออกผ่านพลังงานสองขั้วอย่างชัดเจน หนึ่ง พุธกลางวัน สัญลักษณ์ของด้านสว่างและความโปร่งใส พุธกลางวันเทพพุธเป็นสัญลักษณ์ของปัญญาที่อยู่ใต้แสงสว่างของดวงอาทิตย์ จึงเป็นตัวแทนของพลังงานด้านที่เปิดเผย ตรงไปตรงมาและมีเหตุผล ความคิดและความรู้ สื่อถึงความรู้ที่เป็นระบบ การศึกษาหาความรู้ตามหลักวิชาการ ตรรกะ และความสามารถในการวิเคราะห์ที่ชัดเจน เป็นปัญญาที่ใช้ในการสร้างสรรค์ และแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล การสื่อสารที่ซื่อตรง เป็นสัญลักษณ์ของวาทศิลป์ และการเจรจาที่มีความน่าเชื่อถือ การพูดจาที่เต็มไปด้วยความรู้และปัญญาทำให้ผู้คนเชื่อถือและเปิดใจรับฟัง ในเชิงสัญลักษณ์ เทพพุธจึงเหมือนนักปราชญ์หรือครูผู้สอนที่ถ่ายทอดความรู้และความจริงอย่างบริสุทธิ์ เป็นพลังที่สนับสนุนการเติบโตทางจิตวิญญาณ และความสว่างทางปัญญา พุธกลางคืน สัญลักษณ์ของด้านเงาและความลึกลับ พุธกลางคืน อสุรพุธ เป็นสัญลักษณ์ของปัญญาที่ทำงานภายใต้ความมืด หรือพลังงานที่ถูกซ่อนเร้น เป็นตัวแทนของพลังงานด้านเงา เล่ห์เหลี่ยม และความลึกลับ เล่ห์เหลี่ยมและกลยุทธ์ สื่อถึงไหวพริบปฏิภาณที่รวดเร็ว กลยุทธ์ในการเอาชนะคู่แข่ง และความสามารถในการพลิกแพลงสถานการณ์ได้สองทาง การใช้ความฉลาดแกมโกง หรือการเจรจาลับที่อยู่เบื้องหลังม่าน ความลึกลับและวิชาอาคม เป็นสัญลักษณ์ของความสนใจในสิ่งที่ไม่เปิดเผย วิชาอาคม หรือความรู้ที่ไม่เป็นที่ยอมรับในสังคมทั่วไป ซึ่งเป็นปัญญาที่ต้องใช้ความแยบยลในการเข้าถึงและนำไปใช้ ในเชิงสัญลักษณ์ อสุรพุธจึงเปรียบเสมือนนักวางแผน หรือนักมายากลที่ใช้ความสามารถทางปัญญาในการสร้างภาพลวงตา และบรรลุเป้าหมายด้วยวิธีที่ไม่คาดคิด ดังนั้น การแบ่งดาวพุธเป็นกลางวันและกลางคืนนั้น เป็นการจำแนกที่สมบูรณ์แบบ เพื่อทำนายบุคลิกภาพที่ซับซ้อนของผู้ที่เกิดวันพุธ และเพื่อเลือกใช้พลังงานของดาวให้เหมาะสมกับเป้าหมายในพิธีกรรมต่างๆ นั่นเอง บทสรุป การแยกพุธกลางวันและพุธกลางคืน ไม่ได้เป็นเพียงรายละเอียดเล็กๆ ของศาสตร์โหรา แต่เป็นหัวใจที่ทำให้การพยากรณ์แม่นยำและลึกซึ้งขึ้น เพราะมันชี้ให้เห็นว่า แม้จะเป็นวันเดียวกัน แต่พลังจักรวาลกลับมีสองภาคที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง สะท้อนถึงธรรมชาติของดาวพุธที่ปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา และสอนเราว่าทุกสิ่งมีทั้งด้านสว่าง และด้านเงาอยู่คู่กันเสมอ